สวัสดีนะคะ วันนี้พบอะไรเช่นเคยค่ะ วันนี้เรามีของกินที่แสนอร่อยมาฝากนะคะ สูตรนี้จะทำง่ายๆนะคะ เพียงแค่มีแป้งข้าวเหนียวกับหัวไชเท้า สูตรนี้อร่อยจริงๆนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เตรียมชามมาค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ หลังจากใส่น้ำเปล่าลงไปเสร็จแล้ว เตรียมเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมแห้ง ถ้าใครมีเห็ดหอมแห้งก็ใช้เห็ดหอมแห้ง ถ้าใครมีสดก็ใช้สด เห็ดหอมแห้งนะคะ ถ้าดอกใหญ่อย่างของเรานี้ใช้ห้าดอกนะคะ แต่ถ้าเกิดดอกเล็กก็ใช้ประมาณเจ็ดดอก แช่น้ำไว้ให้นิ่มนะคะ แช่ไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีจนกว่าเห็ดหอมเราจะนิ่มนะคะ ขั้นตอนต่อไป เตรียมหัวผักกาดมาหนึ่งหัว หรือว่าหัวไชเท้านะคะ แต่ละพื้นบ้านจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็ขูดนะคะ ปอกเปลือกแล้วขูดเป็นเส้นๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจากเราขูดเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมเกลือ เตรียมเกลือมาโรยไปหนึ่งช้อนนะคะ หลังจากเตรียมเกลือโรยแล้วนะคะ เราก็ขยำนะคะ ขยำแบบนี้เลยค่ะ ขยำให้เกลือกับหัวไชเท้านะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ขยำจนนิ่มเลยนะคะ ขยำแรงๆ หลังจากขยำเสร็จแล้วหมักทิ้งไว้ห้านาทีค่ะ หลังจากเราหมักทิ้งไว้ห้านาทีเสร็จแล้ว เราก็บีบน้ำเกลือออกนะคะ เพราะว่าถ้าไม่บีบออกไม่ได้นะคะ มันเค็มมากค่ะ บีบน้ำเกลือออกให้หมดเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราบีบหัวไชเท้า เอาน้ำเกลือออก ขั้นตอนต่อไปค่ะ เอาน้ำมานะคะ น้ำเปล่านะคะ ล้างน้ำเปล่า ล้างอย่างน้อยสักสามครั้งนะคะ ล้างแล้วก็บีบ ล้างแล้วก็บีบอย่างน้อยสามครั้ง ถ้าถ้าล้างครั้งเดียวจะทำให้เกลือนั้นยังเค็มอยู่ในหัวไชเท้าหรือหัวผักกาดของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเอาน้ำเทใส่แล้วขยำขยำแบบนี้เลยนะคะ ล้างแบบนี้ทั้งหมดสามครั้งค่ะ ล้างแล้วก็บีบออก ล้างแล้วก็บีบออกนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เตรียมแครอทมานะคะ แครอทนี่เตรียมมาหนึ่งหัว ถ้าของใครหัวใหญ่ก็ใช้หนึ่งหัวเหมือนของเรา ถ้าใครหัวเล็กก็ใช้สองหัวนะคะ หลังจากได้แครอทมาเสร็จแล้วนะคะ ปอกเปลือก ปอกเปลือกออกให้หมดเลยค่ะ เราจะไม่ใช้เปลือกนะคะ อันนี้หัวมันจะใหญ่นิดนึง เราก็เลยใช้แค่หัวเดียว หลังจากปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ เราจะขูดเป็นเส้นฝอยๆแบบนี้นะคะ ขูดเป็นเส้นฝอยๆแบบนี้ก่อนค่ะ ขูดไปจนกว่าจะหมดหัวเลยนะคะ ค่อยๆขูดไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปค่ะ แครอทที่เราขูดเป็นเส้นเมื่อสักครู่นี้ เอามาซอยสับๆแบบนี้นะคะ ให้เป็นชิ้นสั้นๆสั้นๆแบบนี้เลยค่ะ ต้องการชิ้นเล็กๆฝอยๆแบบนี้นะคะ หั่นจน เอ่อ ซอยจนหมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เห็ดหอมที่เราแช่น้ำไว้จนนิ่มนะคะ เราก็บีบเอาน้ำออกค่ะ เห็ดหอม บีบออกให้หมดเลยนะคะ หลังจากเราบีบน้ำออกจากเห็ดหอมหมดแล้ว เราเอาเห็ดหอมมาซอยเป็นเส้นยาวๆก่อนนะคะ ซอยเส้นยาวๆแบบนี้ค่ะ เส้นยาวๆเล็กๆนะคะ อย่าให้ใหญ่ หลังจากซอยเป็นเส้นยาวๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ถ้วยรอไว้นะคะ อ่า หั่นเล็กๆขนาดนี้ค่ะ อย่าให้ใหญ่นะคะ ใหญ่แล้วเวลาทานเราไปทำไส้นะคะ มันจะไม่อร่อยค่ะ ต่อไปเตรียมเนื้อสัตว์มานะคะ จะเป็นกุนเชียงก็ได้ จะเป็นแฮมก็ได้ หรือบางคนอาจจะใช้หมูบดก็ได้แล้วแต่นะคะ หลังจากได้เนื้อสัตว์มาแล้ว ถ้าถ้าเป็นหมูบดนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าหมูมันบดละเอียดอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกุนเชียงหรือแฮมนะคะ เอามาหั่น หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆนะคะ อันนี้เราหั่นให้ดูเป็นตัวอย่างนิดนึงค่ะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเตรียมต้นหอมมาสองต้นนะคะ ต้นหอม ต้นหอมนี่เราก็ซอย ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ส่วนหัวนี่เราซอยก่อนนะคะ ส่วนโคนต้น เพราะว่ามันจะแข็งนะคะ เราก็ซอยก่อนค่ะ หลังจากซอยส่วนโคนเสร็จแล้ว ส่วนปลายนะคะ ส่วนปลายต้นหอม เราก็ซอยเหมือนเดิมนะคะ ซอยให้เป็นฝอยๆเหมือนกันค่ะ
นำกระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ พอน้ำมันร้อนใส่เนื้อนะคะ ใส่เนื้อที่เราหั่นลงไปค่ะ ตามด้วยเห็ดหอม ตามด้วยแครอทค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยหัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าที่เราบีบเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ พอสุกดีแล้วต่อไปปรุงรส อันนี้ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อย หลังจากใส่น้ำตาลทรายไปแล้วนะคะ ตามด้วยเกลือ เกลือนี่ก็เล็กน้อยค่อยๆใส่นะคะ ปรุงรสตามชอบ เสร็จแล้วซอส ซอสถั่วเหลืองใส่ลงไปนะคะ ค่อยๆใส่ค่อยๆชิมนะคะ จะใส่เยอะเดี๋ยวจะเค็ม เพราะว่าบางคนนะคะ หัวผักกาดล้างน้ำยังไม่ค่อยหายเค็มดี ถ้าใส่เค็มเยอะไปทำให้ไส้น้ำมันเค็มเกินค่ะ ค่ะต้นหอมที่เราซอยไว้ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ เตรียมชามผสมมานะคะ อันดับแรกเลย แป้งข้าวเหนียว ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปสองร้อยกรัม แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้านี่หนึ่งร้อยกรัม ตามด้วยแป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดนี่ห้าสิบกรัม หลังจากใส่แป้งทั้งสามอย่างเข้าด้วยกันเสร็จแล้วคนนะคะ คนให้แป้งกระจาย กระจายทั่วถึงนะคะ แป้งทั้งสามอย่างนี้จะได้กระจายทั่วๆกันค่ะ ต่อไปจะเป็นน้ำอุ่นก็ได้ กะทิอุ่นๆก็ได้ นมก็ได้ อันนี้เราใช้นมนะคะ นมอุ่นๆนะคะ ค่อยๆนวด ใครมีกะทิใช้กะทิ ใครมีนมใช้นม ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำเปล่านะคะ อุ่นน้ำอุ่นจัดๆนะคะ นมนี่ก็ต้องผสมน้ำอุ่นจัดๆ เวลาทำขนมที่ใช้แป้งนวดแป้งนะคะ บางครั้งใส่ถุงมือมันใส่ไม่ถนัดนะคะ เราต้องใช้มือเปล่าๆแบบนี้ค่ะ เพราะบางคนบอกว่าทำขนมไม่ใส่ถุงมือ บางอย่างมันใส่ถุงมือไม่ได้นะคะ มันไม่ถนัดค่ะ แล้วนวดก็ไม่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 นิ่มนะคะ เตรียมลังถึงมานะคะ ใบตอง เอาใบตองมาวาง หลังจากวางใบตองเสร็จแล้วนะคะ นม นมที่เราเรานั่นเรานวดเมื่อสักครู่นี้เหลือแล้วก็เอานมมาเทนิดนึงนะคะ เทแล้วก็เราก็ปาดให้ทั่วใบตอง เพื่อที่เวลาเรานึ่งขนมนะคะ ขนมจะได้ไม่ติดใบตองค่ะ ใบตองนะคะ ควรจะฉีกเป็นช่วงๆ เพื่อที่ให้ไอน้ำมันเข้าได้
หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไปนึ่ง จับเวลานึ่งนะคะ ใช้เวลานึ่งสิบนาทีค่ะ เวลานึ่งต้องปิดฝาไว้อย่างนี้นะคะ จับเวลาสิบนาทีนะคะ หลังจากครบสิบนาทีเสร็จแล้ว ยกลงนะคะ ยกลงก็เตรียมงาดำมานะคะ เอางาดำมาโรย โรยที่ด้านบนขนม เวลาโรยเทคนิคนะคะ ต้องโรยตอนร้อนๆ พอยกออกจากเตาปุ๊บ โรยเลยนะคะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นแล้วมาโรยทีหลังงาจะไม่ติดขนมนะคะ อันนี้โรยได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่มีงาดำใช้งาขาวก็ได้นะคะ ตอนนี้ของขนมของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เวลาทานมันอร่อยมากเลยค่ะ จะทานแบบไม่ต้องมีน้ำจิ้มก็ได้ หรือใครอยากจะทานแบบมีน้ำจิ้มก็คือเอาซีอิ๊วดำละลายน้ำตาล แล้วก็หั่นพริกสดใส่ก็ได้ ลักษณะคล้ายๆขนมจีบก็ได้ หรือน้ำจิ้มอื่นๆก็ได้แล้วแต่นะคะ หรือถ้าไม่ใส่น้ำจิ้มเลยแบบทานแบบนี้ก็อร่อยค่ะ สูตรนี้มันอร่อยมากเลยนะคะ ทำแจกใครเวลาทานมีแต่คนบอกอร่อย บางคนก็มาขอสูตรไปทำเอง อันนี้ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะคะ ลองไปทำกันเลยค่ะ